ว้าวไข่เขาเพียบเลย ได้กินก๋วยเตี๋ยวกับไข่เขาครับผมถุงจักบาทครับนี่
ถุงละยี่สิบจ้ะ
ถุงละยี่สิบบาทครับผม ถูกหน่วยละห้าหน่วยหนึ่งแถม <laughs> โอ้โหขอบคุณ เส้นแบบแห้งแสบเลยครับนี่
น้ำยาตีนไก่จ้า
อืมนี่น้ำยาให้ความถุงจักบาทครับนี่
สามสิบจ้ะ
สามสิบบาทครับในน้ำยาปุกหนึ่งเลย คุ้มครับผม เนี่ยทีเด็ด มีส้มตำด้วยครับบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยว บ้านๆมักร้านจังซี่แหละครับผม สุดยอดเลย บ้านผมเองครับบ้านสามชัยบ้านปะม่วง นี่หมอเพิ่นเทดีครับผมน้ำกำลังเดือดๆเลยครับ โอ้จานเบิ่มเลยครับผม ปกติขายถั่วยักบาทเหรอครับ
ถ้วยละสามสิบจ้ะพิเศษสี่สิบให้ได้อายหลายๆเลย
โอ้ขอบคุณครับ
เอฟซี
<laughs> นี่บอกฮุงความเว้ยนี่แหละ ร้านนี้สินะครับมักมีของให้เบิ่งหลายเรียก ใส่สอยใน เฮียนเท่าใดเลย มาครับผมโต๊ะใหม่สวยๆเลยครับผม ผักสดมากเลยแล้วก็ที่เด็ดผม ได้กินคือคนจีนเขาจะกินแบบ กินกับบะหมี่เป็นถ้วยครับแล้วก็ เสี่ยงไข่กันผัวกับเมียไปเคยเบิ่งครับผม เดี๋ยวจะกินทีละลูกปุ๊บปุ๊บจังเลยครับแต่ของเฮาเด็ดกว่าอยู่แล้วครับกินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกข้นๆนี่ครับ น้ำซุปบ่ต้องห่วงครับอยู่นี่ สี่ลูกก็สะใจแล้วครับผม โอ้ยทีเด็ด เผ็ดหอมแน่นอน พยับอาจจะปอกว่าสวยบ่ได้ลูกนี่แห้งแสบกว่าหมูได้ลูกสิครับนี่จะเป็นแบบ แข็งๆกึกๆเทซุปครับผม หืมมาตรฐานแสบมากไม้มหาศาล ครับสั่งพิเศษครับสี่สิบบาทนะครับนี่ทั้งเส้น ร้อนๆเลย ว้าวไม่ละครับผม แต่น้ำซุปโหเหี่ยวมากผมว่าแล้วครับผม เคยมาสดอยู่ครับสมัยแต่ก่อน เนี่ยโหสุดยอดครับผมผมมาซิมนะครับผม ทางสวนผมขึ้นมาสามไส้อยู่ในหมู่บ้าน บ้านสามไส้แล้วครับผม ครับพริกเผาลงไปเลย ซอสใหญ่ๆ แล้วก็โรยความหอมอีก ได้กินกับลูกแล้ว รู้เลย โคตรฉุนครับผม ชอบครับผมจัดเต็ม สูตร ตรงงามตาดไก่ครับอยาก มักมักครับผม มักรสจัดทุกอย่างต้องเยอะเบิด นะครับคนให้เบิ่งครับที่นี่โหเดือดเดือด สะใจแน่ครับผม ไข่ซีลูกนี่ก็ แคลอรี่เยอะแล้วครับนี่ โอ้แถมได้หมองนี้พร้อมยังมักเลยครับนี่ ถ้าไปเฮ็ดหมูกรอบก็จะเป็นแบบ หนังหมูต้มเปื่อยๆตกหมูครับ มาเทสเลยลูกแรก เดี๋ยวขึ้นปุ๊บสูตรได้สบายเลย แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม <coughs> สุดยอด <coughs> จะเบิ่งหมูมันตกประเทศนี่ หมูตุ๋นเปื่อยๆก็มี ถูกใจใช่เลย เดี๋ยวแซ่บ ด่านข้อนี้ต้องไอเลยผมเผ็ดรุนแรงมาก เดี๋ยวแซ่บมากครับผม ตามมา หมด ไข่เขาขึ้น โอ้ยว่า ครับนักมาก ครับมากถูกใจครับผม อืม เอาไปด้านนอก เผ็ดร้อน ลุยต่อ เวลามันแตกไปในปากมันผุกุยวยขึ้นนะครับเนี่ยไข่เขาเนี่ย แซ่บมาก บ่ได้ย่องครับก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว้าวว้าวอยู่ดี อากาศมันบานสงกรานต์เลย สุดยอด มีน้องหมารออยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะไข่ข้าวเป็นของขวัญให้ส่งท้าย จุกเนี่ย เนี่ยก๋วยเตี๋ยวแซ่บกินกับโหระพาเนี่ยยิ่งเข้ากันเลยครับผม ความรุนแรง มันต้องอื่นลงไปเลยครับไข่ ไข่ไม่เคี่ยวเลย มันจะแตกออกมาแบบ เคี่ยวไปเลยเลยไข่ขาวแม่งแบบพุๆออกมาเต็มปากหมดเลยคือเรากินกับเส้นแบบผมเห็น คนจีนเขากินครับเขาจะ ปุ๊บสุดปุ๊บไปซื้อเส้นนี่ครับผม แซ่บสุดๆในขาจานให้เยอะมากแล้วผมขอบคุณครับหมูแต่ละชิ้นยังเหลือชิ้นใหญ่เลย แต่หมู่บ้านจะมีแต่ละคุ้มจะมีร้านจริงๆแล้วครับผม ร้านไหนแบบ ถ้าหมู่บ้านไหนมีร้านก๋วยเตี๋ยวแบบนี้สุดยอดว้าวเพอร์เฟกต์ แซ่บมากอะไรอย่างมากมายมหาศาลครับผม เผ็ดสะใจไหมล่ะ เห็นไหมครับ เยอะมาก <laughs> จานใหญ่มาก อืม มีคนรออยู่ข้างล่าง เดี๋ยวใครเขาเลี้ยงด้วยนึงให้น้องเลยครับ เดี๋ยวครับ ฮัลโหลฮัลโหล มันไม่สน อืม เดี๋ยวปอกให้เดี๋ยวปอกให้อืมเอาไหมเอาเลยเอาให้เลยโอ้ย นอนเฝ้าเลยอืม เหลือไปลูกหนึ่งพอดีเลย กินทั้งเปียกเลยแคลเซียมทั้งเยอะ